เรื่อง รู้ตัวในวันที่สายไป ณ บ้านของอิงฟ้า
ยังไม่ไปโรงเรียนเหรอลูกสายแล้วนะ
จะเร่งอะไรนั่นน่ะ ขอเงินหน่อย ไปเถอะแม่เดี๋ยวสาย จอดตรงนี้แหละแม่
ไม่ให้แม่ขึ้นไปส่งบนโรงเรียนเหรอลูก
ไม่ต้องหรอกแม่กลับบ้านไปเถอะ
ตั้งใจเรียนนะลูก
อืมอืมไปละ
วันแรกก็มาสายนะแกอะ
ก็คนขับรถที่บ้านฉันไงขับรถช้าไงกระเป๋า
ถ้าเป็นที่บ้านฉันนะไล่ออกไปนานแล้วจ้ะ
เออจริง เดี๋ยวนะเพลงนี่แกซื้อกระเป๋าใบใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช่ ก็ใบเก่าติดซีรอแก
ฉันก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะไม่คิดจะทักเลยเหรอ
เออเออทักก็ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอจ๊ะ
อืมแฟนซื้อให้อ่ะ
ฮะฉันน่ะเบื่อพวกมีแฟนจริงๆถึงเวลาเรียนแล้วขึ้นห้องกันเถอะไปะ
อืม
อืมจ้ะ
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกวิชานี้ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากให้นักเรียนนำเสนอว่าตัวเองในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเชิญคนแรกเลยค่ะ อ่า
ค่ะช่วงปิดเทอมของดิฉันพ่อกับแม่พาไปเที่ยวที่เกาหลีพากินอาหารแพงๆก่อนกลับก็ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้หนึ่งใบค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปคนที่สองค่ะ
ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยปิดเทอมแค่หนึ่งเดือนคุณพ่อคุณแม่เคลียร์งานไม่ทันหรอกค่ะธุรกิจที่บ้านค่อนข้างจะเยอะ
ทำธุรกิจอะไรเหรอคะ
เลี้ยงวัวหรือเปล่า
เกี่ยวกับการบินน่ะ
ขายตั๊กแตนทอดเหรอคะ
ต่อไปคนที่สามค่ะ
ในช่วงปิดเทอมครอบครัวของฉันพาไปเที่ยวฟิลิปปินส์ไปเที่ยวหมู่เกาะโบราเค ที่นั่นทะเลสวยมากฉันและพี่ชายไปดำน้ำแล้วก็เล่นเซิร์ฟสนุกมากค่ะขอบคุณค่ะ
คนสุดท้ายค่ะ
ฉัน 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 ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลย ฉันไม่ชอบการไปเที่ยวสักเท่าไหร่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นักเรียนทุกคนทั้งหมดตบมือค่ะ โอเคจ้ะทุกๆคนมีความสุขที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะชอบอยู่บ้านมากกว่าไปเที่ยว ไม่ว่ากันนะจ๊ะ งั้นครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
คาบต่อไปเรียนวิชาอะไรอ่ะ
ฟิสิกส์ไง
สองคาบเลยใช่ปะ
อืม
น่าเบื่อว่ะ
อุ๊ยพวกแกดูสิครูเขาทักมาในกลุ่มแหละ บอกว่าครูเขาติดประชุมให้ทำงานที่ส่งไปในกลุ่มมาก
อุ้ยดีอ่ะ
ดีอ่ะไม่ต้องมา
เลิศทำงานกัน เสร็จละ
ไปไปกันหิวตายละ
อืม ไปกันเถอะปะเออ วันนี้มีเน็ตแค่ครึ่งวันเอง กินข้าวเสร็จไปกินไอติมต่อไหม
ไปดิไปดิไปปะ
มีเหรอที่ฉันจะไม่ไปแกไปปะ ไม่อะฉันขี้เกียจ
อุ๊ย แกยังใช้โทรศัพท์ เก่าๆนี่อยู่เหรอ บ้านก็รวยทำไมไม่ใช้ไอโฟนแบบฉันนะ
นั่นสิ
ทำไมไม่โทรให้แม่ไปรับล่ะลูก
ก็หนูคิดว่าแม่ยังไม่เลิกงานนะไม่โทร
วันนี้แม่รู้สึกปวดหัวเลยขอกลับบ้านก่อน
แม่หนูขอตังค์สามหมื่นดิ
เอาไปทำไมเยอะจังล่ะลูก
ก็หนูอยากได้โทรศัพท์ไอโฟนเหมือนเพื่อนบ้าง เพื่อนล้อหนูหลายครั้งแล้วนะ หนูก็อายเป็นนะแม่
เดือนหน้าได้ไหมลูก
ก็หนูจะเอาพรุ่งนี้ ซื้อให้หนูเหรอ
ใช่ เงินก้อนนี้แม่ว่าจะเก็บให้ลูกเรียนต่อมหาลัย แต่แม่เห็นว่าลูกอยากได้ แม่เลยซื้อให้ก่อน เดี๋ยวแม่ค่อยหาใหม่ได้
วันนี้แม่ไม่ต้องไปส่งหนูไปโรงเรียนนะ เดี๋ยวหนูไปเอง
จ้า
เงินนะแม่
ลูกไปเรียน แม่ทำงานหลายอย่างจนเป็นลม มีคนเจอจึงพาไปหาหมอ ณ โรงพยาบาล
คุณแม่คะ
อะไรล่ะคะหมอ
ถ้าหมอพูดอะไรออกไป คุณแม่ทำใจดีๆนะคะ คุณแม่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ หมอเสียใจด้วยนะคะ
ฮาย
อุ๊ย
อุ๊ยซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วเหรอ
ใช่ รวยจังเพิ่งพูดไปเมื่อวานเองก็ซื้อเลย
เออ
ต้องจัดกระเป๋าแล้วป้าเนี่ยเมื่อวานบ้านฉันไปกินไอติมมาฉันได้จัดมาใบหนึ่ง
จริงซื้อสักใบสิไม่กี่หมื่นเอง
แค่นี้ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก
อืม
ทำไมวันนี้กลับมาบ้านเร็วจังลูก
แม่หนูอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมสักใบอะ
เท่าไหร่ล่ะลูก
ห้าหมื่น
แม่จะหาเงินเยอะแยะมากมายขนาดนี้มาจากไหนล่ะ
ถ้าแค่นี้หาให้ไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยกันหรอก แม่เข้ามานี่หน่อย ที่ชู่ที่เปื้อนเลือดของใครอะ
มีอะไรเหรอลูก ไม่มีอะไรหรอกลูก เราไปกินข้าวเถอะ
ทำไมวันนี้มาสายจังอะแก
ไปสิอีกสิบนาทีบ่ายโมงแล้วเนี่ยแล้วฉันนั่งเมาส์กันตั้งนานแกพลาดมาก
จริง
แกมืออะไรเนี่ย
เป็นไรปะเนี่ย
ไปไปไปกันเถอะ
เป็นอะไร
ในตอนที่กำลังเรียนก็มีสายโทรเข้ามาหาอิงฟ้า
ครูคะขออนุญาตรับโทรศัพท์นะคะ
โหลอิงฟ้าเหรอลูกป้าเห็นรถโรงพยาบาลไปที่หน้าบ้านหนูรีบมาดูแม่เร็ว
ฮะ
นักเรียนจะไปไหน หยุดก่อน
ไปไหนของมันน่ะ
อิงฟ้าก็รีบวิ่งมาหาแม่
แม่ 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 แม่หนูเป็นอะไรคะหมอ
หมอเสียใจด้วยนะคะแม่ของหนูเป็นมะเร็งในระยะสุดท้ายไม่มีโอกาสที่จะรักษาหายแต่หนูไม่คิดว่าจะไปเร็วขนาดนี้หมอเสียใจด้วยนะคะ
หนูรักแม่นะ
ข้อคิดจากเรื่องรู้ตัวในวันที่สายไป เมื่อเรามีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกับคนที่แสนดีกับเรา เราควรตอบแทนเขาด้วยความรักที่ดี เราไม่รู้ว่าจะจากกันวันไหน ถ้ามีโอกาสควรใช้โอกาสให้คุ้มค่า กตัญญูต่อผู้มีพระคุณกับเราให้มากๆ เพราะกว่าเราจะเป็นเราได้ในทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากเขา อย่าพูดว่ารัก อย่าพูดว่าขอโทษ ในวันที่มันสายไป เพราะเขาไม่สามารถรับรู้อะไรได้อีกแล้ว เมื่อมีคนมอบความรักให้กับเรา เราไม่จำเป็นต้องให้เขาทั้งหมดที่มี แต่ไม่ควรทำร้ายจิตใจเขาด้วยคำพูดหรือการกระทำ กว่าเราจะเห็นคุณค่าในอะไรบางอย่าง ก็สายไปเสียแล้ว
ที่เราทำน้องหัว ไม่ให้แม่คือไปส่ง
ฉันเป็นอะไรเหรอคะหมอ
คุณแม่คะหมอเสียใจด้วยนะคะ
ค่ะ
独自在山。
จริงๆแล้วฉันเป็น